สวัสดีครับ พบพ้อกับปิงการกลึงคือเก่าครับ เมื่อวานนี่ฉีดร่องพู้นพี่น้อง เลยคันแท้ไปพู้นครับ มื้อนี้มาฉีดร่องนี่ ร่องติดทางยางนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เทิงรถอยู่ ตอนนี้เทิงรถครับ ดับซะก่อนก็ได้ สูบน้ำครับป่านนี้ สองคนเหมือนเดิม คือเก่า เดี๋ยวเรายังไปเบิ่งตอนฉีดครับผม อันนี้ก็สวนบักฮุ่งเนาะ ฮุ่งดกดกเลยครับ เทิงฮอลแลนด์ เทิงหยังแน่ก็พอ
แขกดำ
ฮอลแลนด์กับแขกดำ
สุกกะหลาย
ส่วนมากก็ไว้กินสุกครับ ไปแล้วครับ เติมน้ำเสร็จนะครับ พอเห็นบ่ครับ อาจสิย้อนแสงนิดนึง เพราะว่าตะเว็นตกอยู่ทางพุ้นเนาะ ฉีดยามมื้อแลงครับ โอ้ ไปแล้วครับ วันนี้มาเบิ่งสวนครับพี่น้อง สวนบักหุ่งครับ เกษตรผสมผสานนำเนี่ยครับ ฮงไปด้านหม่องดกๆ เด้ อันนี้ฮอลแลนด์ครับ นี่แขกดำละมั้ง ผมก็บ่ฮู้คือกัน แม่ผมปลูกฮอลแลนด์ครับ เทิงข่าเทิงตะไคร้ ข่าตะไคร้หมู่นี้เพิ่นก็มารับฮอดสวนฮอดนาเลยนะครับ มารับเพิ่นเอาไปขายตลาดเนาะ นี่นะครับ สิประมาณนี้ครับผม อันนี้แขกดำกระเทยครับนี่ แต่หน่วยยาวๆ เด้ครับ กระเทย นี่ฮอลแลนด์ ข่าตะไคร้ บักหุ่ง ผมปลูกฮอดบักทุเรียนครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นบักทุเรียน นี่ครับต้นบักทุเรียน ปลูกไว้แต่น่าสิเป็นสงกรานต์ สงกรานต์ปีนี้นะครับ ต้นวังหันนี่ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็งามอยู่ครับ แตกใบดีอยู่ครับ จักสิรอดบ่รอดครับ แต่ว่าภาวนาให้มันรอดครับผม กกบักทุเรียนเนาะ นี่แหละครับ สวนผมก็สิประมาณนี้ อันนี้ก็เลี้ยงปลาครับผม ปลานิล ปลาบักนานนะครับ เบิ่งแต่รถหลายก็สิเบื่อเนาะ อันนี้ก็สาใหญ่ครับ อันนั้นสาน้อย ซุมเป็นกระชังก็เลี้ยงกบครับ เลี้ยงกบ อันนี้ก็ทุเรียนต้นหนึ่งครับ กำลังงาม เดี๋ยวไปเบิ่งรถต่อครับผม นำกันแท้นี่ก็มีแต่ตะไคร้ครับผม ปลูกตะไคร้ ยาวหมดเลย ซุมบางๆ นี่ก็คือกลนออกไปขายนะครับ เพิ่นมาสั่ง เฮาก็กลนออกไปขาย รถเฮาก็ใกล้สิได้รอบหนึ่งแล้ว ไปเรื่อยๆ ครับ เพิ่นเป็นคนใจเย็นตั๊ว พ่อผม เรื่อยๆ เนิบๆ เพิ่นว่า บ่ใจฮ้อนครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับผม หมดปัญหาแล้ว ก็เหลือแต่แบบว่า พวก คือเหลือซ่อมบำรุงนะครับ การใช้งานมันก็ต้องมีการซ่อมบำรุงเนาะ อาจสิเป็นอันนั้นอันนี้แหน่ ก็บ่ฮู้คือกัน แล้วแต่มันสิเป็นไปเนาะ เฮาก็ค่อยแก้ไขไปเรื่อย ค่อยซ่อมค่อยแซมไปเรื่อย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มาอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนำแน่ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล บ้านใกล้เรือนเคียง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับผม